สี่นาทีคือสิมีแหงกอดไอายแห้งๆให้สมคิดฮอดอีหลีไผว่าเฮาซัวแอบรักพวกเขาเรารู้ตัวดี
เออ
ไม่มีอะไรแค่สี่ขอสี่นาที น้องก็ดีใจ
น้องยานควายซ้อนน้องยานควายอะตามอ้าวควายตำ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 ใช่
เอ้า
ความรักดีมากลูกกำลังโตกำลังเผาหยากำลังดื้อกำลังมึน
อิหลี
<laughs> ค่ะ แล้วก็ตอนนี้หุ่นดีพี่เรียวนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ชัดเจนไหมนะครับผม มด
มดแดงจิราพรค่ะ
มดเขียว
อุ๊ยแดงคะ
แดง่ มดแดงจิรพรหนองตื่นควายนะจ๊ะเออ
แม่นแล้วค่ะ
คุณพี่
ค่ะ
อัปเดตชีวิตเนี่ยตอนนี้เธออยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกเมืองหน้า
อัปเดตชีวิตนะคะก็ไปไปมามานะคะแต่ว่าส่วนมากก็อยู่ไทยแลนด์ค่ะผู้ใดสิจ้างการจ้างงานก็จ้างได้ได้บางคนก็สิว่าเข้าใจผิดว่ามดแดงอยู่เมืองเมกา
เออ เอาเอาสรุปสรุปเอาอีหลีตอนนี้ขึ้นอยู่แส
ไทยแลนด์ค่ะมดแดง in Thailand
อ๋อตอนนี้ตอนนี้อยู่ไทยแลนด์เป็นหลัก
แม่นแล้วค่ะ
เออ ผลงานเพลงก่อนอันนี้เขากับปล่อยไม่เนาะผลงานเพลงอย่างเฮ้อ
รุ่นน้องของชอบค่ะ
รุ่นน้องของชอบเออ
แม่นค่ะ
อันก็คือช่วงนึงช่วงนึงที่ปล่อยมากก็คือเป็นกระแสอยู่ในในบอยจะเป็นท็อปไลน์ของเฮาหรือว่าคลื่นวิทยุ
แม่นค่ะ ใน TikTok ก็มีนะคะ
ถูกต้องนะฮะ
แม่นแล้ว
ที่นี่หลายผู้หลายคนถามว่าเอาจังใดดีสิมีอีกบ่ปลายปีต้นปีแบบใด
ผลงานเพลงนะคะมดแดงกำลังเลือกกำลังคัดสรรอยากจะเอาแบบเป๊ะๆปังๆไม่พี่น้องได้ฟังกันก็เลยเรียกโดนซันเด
อืม เลือกแล้วเลือกอีกว่ามันยังก็ได้
แม่นค่ะเลือกแล้วเลือกอีกพี่น้องเพื่อว่าเจพี่น้องได้ม่วนได้ซื่นได้เอาไปเรียนหนาเวทีหนาหันคือเก่า
เออ อีหลี
เหมือนกับผลงานเพลงนี้น้องตื่นคุยโดยเฉพาะน้องแอนออเดี๋ยวนี้เอามาเรียนก่อนโมโอ้
นี่เลย น้องตื่นควาย เออ เอ็นอีหลี
ย
เป็นกระแสเธอเป็นกระแสมากเป็นกระแสในตอตอเป็นกระแสในในวงรถแห่วงหมอลำเนาะเออน้องๆพวกว่าอ้าวว่าตรงๆลำไยกันเริ่มแล้ว
แมน ใช่ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ แมน
หรือว่าสิเป็นแอนอรดีที่เริ่มก่อนหมู่เลยนะฮะน้อง
ค่ะ น้องยูกิก็ไปเรียนแมน
ยูกิ แมน
สีกันบอ
เออสีกันบ่เอาสีกันบ่เด้
แล้วเอาเพลงนี้ไปของแมน อายสีกันบอสีกันสีกันบอเสีย
สีกันบ่สีกันบ่ เฮ้ยเลิศอ่ะ
ผู้ใดอยากผู้ใดอยากดันมีผัวเนี่ยอย่าลืมของเพลงนี้นะจ๊ะสีกันบอวันสีไปถามผู้ชายได้เลย
แต่ประเด็นคือหลายผู้หลายคนบอกว่า นี่จ้าต้นฉบับอยู่นี่
แมนแล้ว
original อยู่นี่นะฮะมดแดงจิรพรนะฮะ
แมนค่ะ แมนค่ะ original ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้มีงานจ้างการจ้างงานได้เด้พี่น้องเออ
เออยากแต่แต่เพื่อไปลองจางตกจึงไปลองน้ำ
เอ ออยากเห็นขาใหญ่ๆจ้างไปสิคะเอ
โอ๊ยตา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 ยแต่ว่าเธอก็ยัง
อ
confirm มันว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่เมืองไทยเป็นเป็นประจำกว่า
แมนค่ะอยู่ที่ไทยแลนด์เป็นประจำมากกว่าที่จะไปอยู่ทางอเมริกานะคะไปบ่ไปค่ะแต่ว่าไปอยู่บ่โดน
เออ อืม
เพราะว่าคิดฮอดพี่น้องทางเมียงไทยเสยเด้
เออจังใดก็แล้วแต่คือติดต่อมาก่อนเช็คคิวกันได้เนาะ
เนี่ย ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โดยเฉพาะอ่าโอเคช่วงฤดูฝนเนี่ยกำลังแบบหลายหลายพื้นที่กำลังปิดอยู่
แมน
หรือว่าในผับในบาร์กันเลี่ยงกัน
ในผับในบาร์ก็ไปได้
เออไปหมดเลย
เออ จ้างการจ้างงานงานเล็กงานใหญ่งานน้อยไปหมดค่ะพี่น้องค่ะราคาเป็นกันเองคุยกันได้ค่ะ
อืม เออ
แนวกินแนวอยากมีกับไปเลยนะคะไม่ยังไงเยอะ
นี่ ถ้าเกิดจะติดต่องานติดตามเธอได้บอกได้แนมพี่มดแดงจิรพร
ติดต่องานได้เลยนะคะ อยู่ที่เบอร์โทรของบริษัทเลยค่ะ ศูนย์ แปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเออ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเก้านะคะ หรือว่าสิติดต่อผ่านทางมดแดงก็ได้ แอดไปเลยมดแดงจิราพรท็อปไลน์ภาษาไทยเด้อค่ะเด้อเฟซบุ๊กค่ะ
เออ เอาหลายผู้หลายคนรู้ว่าผลงานเพลงน้องตื่นคุ้ยเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ศิลปินหลายคนเอาไปเล่น
ค่ะ
ฟังจาก original ฟังจากตัวจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิฟังให้เสียงมาใส่ไปก่อน
จ้า
เออ <laughs> เอาน้องตื่นควายวอเวอร์ชันของ original จากมดแดงจิราพร
เอาแบบไหนเอาแบบเต็มเพลงหรือว่าเอาเครื่องหนึ่ง
เอาเครื่องนึงเอาท่อนฮุกไว้เลยเข้ามาอ่ะ
เออ วายวายวายควายคือโตใหญ่แท้อายควายตัวดำคุโล อายจับควายไว้แน่
เอ๊ะ
น้องยานควายแท้น้องยานควายสน
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
น้องยานหลบควายบ่พ้นน้องยานควายซ้อนน้องยานควายตามเอ้าควายตำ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 ควายตำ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 จ้า
เอ้า นี่แค่พลังในกล่องนะพี่น้องเด้อมุจอไปเจอนั่งหนาเวทีพลังแน่นก็นี่นะฮะ
แมนจ้างหาร้อยเหรียญพันหนึ่งพี่น้องคันผู้ใดอยากได้ศิลปินผู้ดีนะคะบ้าบ้าพวงเดาก็ดี
เออ
จัดไปเลยค่ะเจ้าของผลงานเพลงน้องตื่นคุ้ยมวลแน่นอน
มดแดงจิราพรนะจ๊ะท็อปไลน์จ้าอันนี้เราอยู่กับแก๊งดาวทองเออ
จ้า
คือว่าจังสั่นค่ะ
เอาจังไหนจังไหนทั้งสองสาวนี่เออ
ทองอ่ะ ทองก็ใช่นะแต่ว่าดาวทองเหรอ
เออเหรอเหรอเหรออ่ะอ่ะโปรโมทหน่อยพวกเราทั้งสองคนที่จะไปออกรายการชุมทางดาวทองเออเป็นตัวแทนจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ แม่นแล้วค่ะ
อ่ะยังไงยังไงกับกับการไปออกรายการครั้งนี้อ่ะเธอเตรียมเพลงอะไร
ตอนนี้เตรียมไปสองเพลงค่ะสองนาทีกับสี่นาทีค่ะสองนาทีก็มีแหงสี่นาทีก็ดีสิเนาะค่ะ
เออ เอ อเอาแล้วเราแค่เราเตรียมอะไร
ค่ะก็มีศาลาคนเมาค่ะแล้วก็เอิญน้องว่าทางผ่าน
นี
นี่
่อ่ะเริ่มต้นที่สี่นาทีกับซีดีเนาะผลงานเพลงนี้จังใดดีเธออัปเดตนะ
ค่ะ โอ้ยกะสิคือเก่าล่ะค่ะกับอืมกับมันกับบ่มันกับบ่หลาย สองนาทีมันกับมันก็น้อยเกินไปแต่ว่าสี่นาทีมันก็บ่หลายแต่มันก็พอมีแห้งอยู่ประมาณนี้นะคะ
เออ อัน สักท่อนสองท่อนเดี๋ยวบอกสักท่อนสองท่อนสักเปิดก่อนเมืองในรายการ
สี่นาทีคือสิมีแห้งกอดอายแห้งๆให้สมคิดฮอดอีหลี
เออ
ให้ว่าเฮาซัวแอบรักพวกเขาเรารู้ตัวดีไม่มีอะไรแค่สี่ขอสี่นาทีน้องก็ดีใจ
บื้ย หงฟ้าหงสา
หนาบ่ให้แต่ว่าความพยายามสูงแห้ง
<laughs> ผดโพ่นะฮะเอามาฟังดอกแค่ไปที่นี่นะฮะเออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออนอว่าทางผ่านกับสาระคนเมา
จ้าเอิ้น
อ่ะให้ให้เลือกโชว์หนึ่งผลงานเพลงเธอจะขยับไปไหนขยับไม่ต้องกันสิ
นี่ยังขอใหญ่แล้วก็เห็นนะ
เอิ
เออ้
นน้องว่าทางผ่านเป็นแค่สะพานส่งอายพบคนใหม่
เออ
อย่าเอิ้นแฟนเก่าให้เขาได้ยินจะคิดหลาย ผู้หญิงคนนี้ขอทำดีน้ำเทือสุดท้าย ด้วยการลี้ภัยจากทางใจของอายกับเพิ่
นี่เป็นเพลง
น
cover ของเอสุเห็นบ่อ
แม่
ต้นฉบับพิสูจน์สายใยค่ะ
่า ถูกต้องเลยนะฮะเออแต่ว่าตอนนี้เขาคืออดีตกับ cover สุสายใยอดีตกับมาตอนเนื่องจากตุ๊กตาท็อปไลน์
แมนค่ะ
เขาหากินว่าเรียกกับท็อปไลน์แบบสมัยดิ
มอมอ่ะบ่แมนค่ะถือว่าเอาผลงานเพลงเก่าๆมามาเฮ็ดใหม่
อีหลี
เอ
เพลงเก่าท็อปไลน์กลับมาดังหลายเพลง
อมันมัน แมนแมนค่ะเพอเพลงเก่าเฮามีแต่เพลงดังๆฮ้องขึ้นไปนี่คนหูจักโหลดประมาณนี้นะ
โดยเฉพาะเปิดลำโพงดังๆใหญ่ๆ
อืมอุ้ยอย่าแค่ค่ะ
เอาเอาอัปเดตผลงานเจ้าของแต่ละคนนะ
ค่ะฝากไว้น้ำแน่กันละกันเนาะนะคะหงฟ้าหงสาศิลปินจากท็อปไลน์มิวสิกค่ะฝากกับพี่กับน้องน้ำแน่ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดค่ะสี่นาทีก็ดีสิเนาะอยากให้พี่น้องเขาไปเบิ่ง เอ็ม วี นำนะคะเพราะว่าหนูเล่น เอ็ม วี เองค่ะพี่น้องดูเด็ดเพชรมันจังไดฝากไว้น้ำแน่กันละกันค่ะ
อ่าอ่ะดอกแค
ค่ะดอกแคท็อปไลน์ค่ะ ก็ฝากผลงานเพลงนะคะ เป็น cover ค่ะ cover ดนตรีใหม่ค่ะ เป็นดนตรีจังหวะภูไทยกับหมอลำผสมผสานกันนะคะ
อืม
ในผลงานเพลงเอิ้นน้องว่าทางผ่านค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งผลงานเพลงเพิ่งจะปล่อยไปวันที่
อ่า
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะผลงานเพลงขอพรพระพิฆเนศวัดป่าแดดค่ะ
ครับ
เป็นบทเพลงด้วยความรักและก็ความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศ
อ่ะตัวแทนจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเราไปเป็นแขกรับเชิญในรายการชุม
ค่ะ ค่ะ
ชุมทางดาวทองค่ะ
ทางดาวทองเออเอาฝากติดตามรายการนี้นะเป็นกำลังใจให้หมู่เฮา
เป็นกำลังใจพวกเฮานำแน่กันละกันเนาะนะคะฝากติดตามนำชุมทางดาวทองนะคะแต่ว่าบ่ทันได้มือ
อืม
on air
ค่ะ
ได้ได้ย่ำได้จังสิบอกอีกเทื่อนึงค่ะ
เออเอาดอกแคเด
ก็เปิดช่องเจ็ดสีนะคะรอเป็นกำลังใจให้กับน้องหงฟ้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ดอกแคด้วยฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคน
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณหนุ่มจิระด้วยนะคะ
พุทโธธรรมโมสังโฆ อันนี้คุณแม่ลูกหนึ่งจริงเหรอเนี่ยเออ
ค่ะน้องตาเพ็ญนภาแหนบชิดค่ะ
ตาเพนภาแหนบชีดนะฮะเธอ
ว่าไง
ทำไมหุ่นเพียวสวยขนาดนี้
โอ้ยฉันกาด
อัปเดตชีวิตด้วย
ตอนนี้ชีวิตก็ดีมากเลยค่ะ ความรักดีมาก ลูกกำลังโตกำลังเบาหยากำลังดื้อกำลังมึน
อิหลี
<laughs> ค่ะ แล้วก็ตอนนี้หุ่นดีพี่เรียวนะคะกำลังทำอ่าอาหารเสริมนะคะ
ค่อยว่าแล้วมันสิขายของ นั่นเนี่ยมันสิขายของพี่ดาวครับเอาขายว่า
ค่ะเคฟิตโตนะคะ ผู้ใดอยากหุ่นดีอยากสวยทักมากค่ะ แต่ผู้ใดอยากอวดอื่นหลุดก็ต้องทักมากด้วยจ้ะเด้อ
แรงมาก เธอมีสุดรีวิววะ
โอ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวจัดหายจักสูตรสองสูตรนะจ๊ะ
เออเอาก็คือตอนนี้คือเมื่อในสายของการแบบผอมเพรียวสวยอยู่แล้วมั้ง
ค่ะกะกำลังสิฟินหุ่นอีกนิดนึงค่ะเออช่วงนี้ถ้าต้องขายสวยเด้เออ
อืม เออ เออเออ เออ แต่แต่ประเทศนี้สิปล่อยตอนนี้รู้ว่าปล่อยละสินค้าตัวนี้เรื่องนะ
ตอนนี้สินค้าปล่อยแล้วค่ะ
อืม
อ่าสามสิบแคปซูล ราคาก็อ่าหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะเคฟิโตนะคะ
อ่า ผลงานเพลงมีบอช่วงนี้
ผลงานเพลงตอนนี้กำลังกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะกำลังไออัดอยู่นะคะ
อืม
ในผลงานชื่อว่า ห้อยกอดแฟนเก่า
โอ้ยใช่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 แม่จะเห็นเธอลงอยู่ห้อยกับแฟนเก่ามันบอ
จ้า แม่เป็นก่อนลำมันว่า
เอ อมีโชว์โชว์กันเดี๋ยวบอเอาแบบอัปเดตสักนิดนึงเดี๋ยวบอ
เวลามันย้อนขึ้นมาบ่ได้ ก็คิดว่าเขานั้นใช่ จึงหนีจากอ้ายบ่ลา
โอ้ยอยากฟังแล้ว
ห้อยห้อยกอดแฟนเก่าขึ้นหอดแฟนเก่าพอนะเออ
เอ อเอารอติดตามนะสิไปต่อได้เดี๋ยวเขามาอัปเดตกัน
ได้ค่ะ
รวมถึงซื้อวันยังก่อนสินค้าของเขาเมื่อกี้เนี่ย
เคฟิโตะค่ะ
เคฟิตโตนะจ๊ะอยาก
อยากหุ่นฟิตหุ่น firm ค่ะ อย่าลืมเคฟิโตะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะกินเนี่ยเดี๋ยวเธอหาไปทางหงฝ่าก่อนหาไปดูนางเออ นี่ไงเห็นว่าเธอมากินแค่ฟิตโต
เธอต้องกินเคฟิโตะนะ
รุ่นนี้รุ่นนี้กินบ่ได้ค่ะ เอาสาหัวเลยค่ะรุ่นนี้
อ้าวกับว่าอยู่อ้าวกับว่าจอยมาไปวิดาครับผมเอาหมอมากับศิลปินของเรานะฮะเอาฝากด้วยกันแล้วกันทั้งผลงานแล้วก็สินค้าเนาะผลิตภัณฑ์ดีๆเคฟิโต
ค่ะ เคฟิโตะค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทางช่อง
จาก
Facebook นำนะคะ ตาเป็นนภาแนบชิดค่ะ
โอเครู้เรื่องสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ